แม่มเรียกได้ว่ากลับมากันอีกครั้งนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะสำหรับกิจกรรมที่หลายๆคน รอคอยเนาะคุณ กิจกรรมนี้คือร้านสินค้าหายากนี่เองนะคะ ได้ยินว่าว่ามีคนแต่งกายชายหนุ่มนั่นน่ะไม่ไม่ชายก็เลยเอาชายแหละ คุณหนุ่มแต่งกายสะดุดตาคนหนึ่งปรากฏตัวในเมืองบอนเขาบอกว่าตัวเองมีธุรกิจใหม่ ที่สามารถแบ่งปันกับหุ้นส่วนบางคนได้ คุณคะกิจกรรมนี้ก็คือเดี๋ยวคุณไปคุยกับ เอ็น พี ซี เนาะแล้วทีนี้ตัว เอ็น พี ซี อ่ะเขาจะมีอ่าเขาจะให้เราเอาของบางอย่างไปแลกกับเขาคุณเขานะคะ โดยแต่ละวันมันจะสุ่มนะคะ กิจกรรมนี้มีทั้งหมดอ่าเล่นกันเจ็ดวัน คุณจะได้ทั้งหมดเจ็ดกล่องเนาะคุณ แต่เจ็ดกล่องเนี้ยอันนี้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดกล่องไม่รู้ว่าวันไหนมันจะแรนดอมมาเป็นกล่องไหนเนาะคุณ เราไม่แน่ใจว่ามีกล่องซ้ำไหมนะคะ ถ้ามันไม่ซ้ำก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็ อ่าแต่ละวันแต่ละวันคือคุณจะเห็นว่ามันพอมันแรนดอมมามันจะได้ได้ตามนี้เนาะรางวัลที่เหมือนกันก็คืออ่าทุกคนจะได้ได้เป็นเม็ดกาชาอันนี้คือได้แลกได้วันละหนึ่งกล่อง <laughs> นะคะ คือคุณต้อง login เข้ามาแลกทุกวันเนาะคุณ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากได้สินค้าอันไหนสำหรับเงื่อนไขการเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ แรงผจญภัยตั้งแต่เลเวลสิบสองขึ้นไปแล้วก็เอ่อรายละเอียดต่างๆสามารถอ่านได้ตรงนี้อ๋อคือเขาบอกว่ามันไม่ซ้ำกันเนาะคุณเราก็นึกว่ามันมีซ้ำกันหรือมันหรือเราจำผิด <laughs> แล้วก็ จำนวนแลกเปลี่ยนสูงสุดถึงห้าครั้งจะสามารถเปิดกล่องมหัศจรรย์อันนี้ได้คือกล่องมหัศจรรย์คือคุณก็รวมไปได้เวลาอ่าสี่สิบเม็ดใช่ไหมรวมกับอันนี้อีกหนึ่งร้อยเนาะคุณแล้วก็พวกนี้ก็จะได้อันนี้ถือว่าเป็นรางวัลหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมมา login ให้ครบห้าครั้งอย่างน้อยก็จะได้ไม่พลาดอ่า Primogem จำนวนเท่านี้ไปแต่อันอื่นยังไงคือสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบทุกวันมันก็มันก็เยอะกว่าอันนี้แล้วเนาะคุณซึ่งอันพวกเนี้ย อ่าเวลาแรกนะคะคุณต้องมามาที่เมืองมอนเนาะคุณซูมเข้าไปมันจะมีตรงนี้หรือคุณกดตรงนี้ก็ได้นะคะกดเปิดแผนที่มาแล้วคุณก็กดตรงนี้เลยร้านสินค้าหายากเสร็จแล้วก็ teleport มาแต่ไม่ได้ teleport มาตรงหน้าเขามันจะ teleport ตรงนู้น <laughs> เขาวิ่งมานะคะตรงนี้ โดยคุณเขาถ้าคุณมาคุยกับคุณเขาวันแรกเขาจะมีเนื้อเรื่องเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่าเป็นอ่าเออคุณเขาเดินทางไปเมืองอื่นๆมาซึ่งเขาไปเขามา
ダメダメ。ディルック様のことばかり
spoil เมืองใหม่ <laughs> นั่นเองคุณก็แล้วก็อ่าคุณสามารถไปเข้าของเข้าโลกเพื่อนนะคะถ้าเกิดว่า add friend ใครไว้เข้าโลกเพื่อนถามเพื่อนว่าเพื่อนเพื่อนมันมีกล่องอะไรอะวันนี้อะไรประมาณนี้แล้วถ้าเป็นกล่องที่คุณอยากได้อะคุณก็เข้าไปในโลกเขาแล้วก็ขอให้เขาเข้าให้เปิดโลกให้ด้วยนะ <laughs> คุณไม่ใช่อยู่ดีๆปุ๊บเข้าไปเลยอะไรประมาณนี้อ่าแล้วก็อ่าเออบอกว่าอยากขอแลกกล่อง
ダメダメ。ディルック様のことばかり考えてしまう。
เดี๋ยว ก็เสร็จแล้วพอเข้ามาก็มามาที่ริเบนเนาะแล้วคุณก็คุยนะคะก็แลกได้แต่ก่อนอื่นพอเริ่มคุยอันแรกก็ ก็จะเป็นบทสนทนาประมาณนี้ก่อนนะคะ ไม่เจอกันนานเลยนะเพื่อนไม่ได้เจอเรานานจริงๆนั่นแหละโหยยังกระตือรือร้นเหมือนเดิมเลยนะฉันคงไม่ได้เปลี่ยนไปดูก้านโลกกว่าเดิมใช่ไหมก็ดูเป็นมิตรไหมล่ะงั้นก็ดีคราวนี้เกือบจะไม่ได้กลับมาแล้วล่ะไป Natlan มาหรอคุณเปล่าเปล่าได้ยินมาว่าสถานการณ์ของ Natlan น่ะตึงเครียดมากใช่เครียดมากคุณฉันเลยตั้งใจเลี่ยงแล้วไปที่ ที่ไหนเนี่ยนอตกรายแทน แล้วเธอล่ะไปที่นั่นไหมอ่ะมันเป็นแบบไหนหรอ โอ้งั้นฉันเล่าให้เธอฟังก็ได้นะที่นั่นน่ะอยู่ทางตอนใต้ของเซเนชินายาและมีผู้คนมากมายจากทั่วทุกสารทิศมารวมตัวกันกัน <laughs> มันคืออันนี้เหรอแบบท่าเรือเหรอใครที่ไม่รู้อาจจะคิดว่ามีโอกาสสร้างตัวที่นั่นด้วยซ้ำแต่พอไปถึงแล้วถึงได้รู้ว่าที่นั่นมันป่าเถื่อนมากแถมยังมีกฎระเบียบเป็นของตัวเองอีกด้วย คือยังไงฮะ พูดแบบนี้ก็แล้วกันฉันยังไม่ทันเข้าประตูเมืองก็ถูกพวกคนเร่ร่อนปล้นระหว่างทางแถมยังรังแกฉันที่ไม่คุ้นเคยกับที่นี่ด้วยเนี่ยที่นั่นไม่มีกองอัศวินศาลพิพากษาหรืออะไรทั้งนั้นมีคนบอกให้ฉันลองไปดูที่สมาคมการค้าวานิชดูเห็นว่าพวกเขาเป็นกองกำลังที่ใหญ่ที่สุดของที่นั่นไม่แน่อาจจะช่วยทวงความยุติธรรมให้ฉันได้ที่แรกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่นึกไม่ถึงว่าคนของสมาคมจะช่วยตามสินค้าของฉันกลับมาได้อย่างรวดเร็วแถมยังเหมาสินค้าของฉันหมดเลยด้วยเจ๋งสุดยอดพอเห็นโมราเยอะขนาดนี้ฉันดีใจแทบบ้านับไปนับมาซ้ำตั้งหลายรอบเลยแล้วที่ว่าเกือบไม่ได้กลับมาล่ะอย่าพูดถึงมันเลยพอออกจากประตูเมืองอีกครั้งฉันก็เจอคนเร่ร่อนกลุ่มอีกกลุ่มมาปล้นโมราในกระเป๋าฉันเอาไปหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือเงินแม้แต่แดงเดียว คือเขาจับตาดูคุณตั้งแต่อยู่ในเมืองแล้วป้าเออชีวิตแบบขึ้นสุดลงสุดเป็นเรื่องปกติของลิเบนคนนี้อยู่แล้วอ่ะ ยังไงซะฉันก็คงไม่ไปที่นั่นเร็วๆนี้อีกแล้วล่ะ <laughs> ถ้าเธอจะไปที่นั่นนะระวังตัวด้วยนะดูแลโมล่าในกระเป๋าให้ดีอย่าให้คนอื่นรู้ว่าเธอมีเงินก้อนใหญ่อยู่เชียว อ่าคุณก็ต้องระวังนะ งั้นคราวนี้เรายังเหมือนเดิมใช่ปะ ก็พอมาถึงก็คุยกับเขามารับกล่องสินค้าหายากนะครับแต่นี่คือสิ่งที่คุณเขาต้องการในวันนี้ก็จะเป็นพวกไอเทมที่ที่เออมีทั่วๆไปอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เขาจะเขียนมาว่าของผู้เล่นท่านอื่นนะอาจจะมีรางวัลที่ต่างกันแต่คุณสามารถแลกได้แค่วันละหนึ่งครั้งเนาะคุณเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบกล่องอันเนี้ยคุณก็แลกมันไปเลยแค่นั้นแหละได้โมล่ามาแต่ถ้าไม่ได้ชื่นชอบก็ไปถามเพื่อนก็ได้ที่เขาออนอยู่นะคะแล้วอันนี้เราโอเคแล้วเดี๋ยวเรายืนยันการแลกเปลี่ยนไปเลยคุณ กิจกรรมก็จะประมาณนี้นะคะแล้วมันก็จะเป็นไปแบบเนี้ยในทุกๆวันเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีแค่อ่าคลิปนี้คลิปเดียวค่ะ แล้วเวลาเล่นเออคือเราไม่สามารถไป สอดส่องดูได้นะว่าเพื่อนเราอ่ะมีกล่องอะไรคือต้องถามเท่านั้นคุณ อย่างเช่นเออคือตอนเนี้ยออนกันอยู่สอง <laughs> คือตอนนี้ออนกันอยู่สองคนคนอื่นไม่มีแต่แต่ภายในวันนี้แสดงว่ามารับกล่องกันหมดเลยเหรอหรือว่ายังไง <laughs> ชัวร์มารับกล่องกันหมดแน่นอน <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าอยากได้อะไรหรือไม่ได้คิดมาอะไรมากก็ทุกอย่างก็เป็นทรัพยากรเอามาปั้นตัวละครอยู่แล้วก็รับอันไหนไปก็เหมือนกัน ว่าแต่คุณรู้สึกไหมเนี่ยว่าลิเบนเขาพูดสั้นๆยังไงไม่รู้ หรือว่าจะมีสองรอบไหมคะ <laughs> หรือฉันก็อยากคาดหวังเหมือนกันว่ามันจะมีสองรอบอะไรประมาณนี้อ่ะคุณแบบว่าทำไมเนื้อเรื่องมันดูน้อยๆจังหรือว่าอ่าเมืองนั้นจะกักไว้อะไร เขาเขาจะกักไว้ขนาดนั้นเลยเหรอคุณ โอ้ แล้วอันนี้คือเผื่อว่าอ่าใครใครพลาดไม่ทันเนาะ ก็ธุรกิจไปได้สวยอะไรประมาณนี้เขามีสรุปให้ตอนท้ายนะคะ แล้วก็เออแต่ว่าจะไม่จะไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องอย่างที่เราได้อ่านมาก่อนหน้านี้แล้ว อือหือ ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สุขสันต์สำหรับคนที่กำลังเตรียมรออัปเดต ห้าจุดห้า จุดเท่าไหร่นะ ห้าจุดสอง ห้าจุดสอง ถูกแล้วคุณ ห้าจุดสอง เนาะ แล้วก็ อ่า สุขสันต์วัน อ่า เรียกว่าอะไรนะ ช่วงนี้ก็น่าจะมีวันหยุด หลายๆคนก็เริ่มหยุดเริ่มพักผ่อนกันบ้างแล้วเนาะคุณ สุขสันต์วันหยุดนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
そうかしら。